นี่บังจะพามาดู Converse Converse คู่นี้คือยางมันแตกหมดแล้วนะแล้วตอนนี้เราหล่อเนี่ยตอนนี้บังหล่อยางขึ้นมาจากกลับจะเป็นสภาพเดิมเลยเห็นปะ หล่อให้ยางกลับมาเมื่อก่อนนี่หัวแตกหัวตอนนี้ก็แตกยับหมดแล้วตอนนี้เราหล่อขึ้นมาแล้ว เราหล่อด้วยยางด้วยด้วย ยางแล้วก็ผสมด้วย อ่าสี ที่มีเนื้อยางอยู่นะซึ่งพวกนี้มันต้องยืดหยุ่นเนี่ยตอนนี้เราหล่อจน เกือบเดือนแล้วนะนี่ที่หล่อทิ้งไว้เกือบเดือนแล้วก็จะโอเคแล้วตอนนี้แล้วเดี๋ยวเราจะเก็บรายละเอียดแล้วเราจะเริ่มเก็บรายละเอียดก็คือการขัด ขัด ขัดต้องใช้กระดาษทรายเบอร์เล็กๆนะขัด เพื่อขัดให้ยางตัวนี้สม่ำเสมอแล้วเดี๋ยวเราก็มาขีดเส้นขีดเส้น ลายตัวนี้ขีดเส้นทับลายตัวนี้ใหม่รองเท้าคู่นี้ก็ จะกลับไปใช้งานได้จากการที่เมื่อก่อนเละแตกเละเลยนะ แต่บางคนที่เขาเข้าใจก็โอเคนะแต่บางคนเขาไม่เข้าใจบางคนต้องการอยากได้งานแบบ เป๊ะเหมือนซื้อใหม่มันก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่ารองเท้าเรามา service ใช่ป่ะลองนึกสภาพสิว่าแต่เมื่อก่อนเราก็ไม่สามารถที่จะใส่ได้แล้วเพราะมันแตกยับหมดแล้วแตกยับหมดแล้ว แล้วเราต้องมานั่งหล่อนั่งหล่อมันกว่าให้มันกลับมาอยู่ในสภาพเดิม อย่างหัวที่มันเคยแตกแตกยับอย่างนี้เห็นไหมเนี่ยหัวแตกแตกยับพวกเนี้ยตอนนี้เราหล่อติดหมดแล้วหล่อติดมาตอนนี้เราเก็บรายละเอียดแล้วเดี๋ยวเราก็จะ คือตอนนี้ทิ้งไว้ประมาณสี่สามอาทิตย์แล้วแหละแล้วมันติดแล้วมันหนึบแล้วเพราะมันมันต้องหล่อเยอะไงมันหล่อเยอะมากตัวนี้หล่อเยอะมาก หล่อเยอะตรงที่ว่ายางมันกรอบหมดแล้วไงยางมันกรอบแตกเลยแหละ แตกแบบถ้าคนเคยใส่ Converse ก็จะรู้ว่ายางมันแตกกรอบเป็นยังไง ก็คือกรอบแบบ กรอบแบบทิ้งอย่างเดียวอะทิ้งอย่างเดียวตอนนี้เราเริ่มเริ่มแต่งงานแล้วพอเราเริ่มแบบมันเริ่มมันเริ่มก่อแล้ว พอเริ่มก่อเดี๋ยวเราก็จะเพิ่มยางไปเรื่อยๆเพิ่มยางไปเรื่อยๆแล้วก็ มันก็จะหนึบขึ้น ถามว่ายกผ้าได้ไหม ยกมันยกได้แต่พื้นอ่ะเรายกไม่ได้ถ้าพื้นเราก็ต้องไปไปหล่อบล็อกมาใหม่หล่อบล็อกใหม่ก็หลายหมื่นหล่อบล็อกขึ้นมาใหม่ก็หลายหมื่นทีนี้วิธีการที่จะ service ได้อย่างเดียวก็คือการ หล่อด้วยยางขึ้นมาค่อยๆถมยางลงไปเรื่อยๆนะถมยางก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็เลยสามารถที่จะ กลับไป ยืดหยุ่นได้เหมือนเดิมแล้วก็ไม่กรอบและหัวที่แตกแตกก็หาย แรกๆแตกแตกขาดอ่ะแตกขาดเลยเนอะวะเออนี่ก็ เป็น skill ที่ พอจะทำให้รองเท้ากลับมาใช้ ใช้งานได้อีกได้อีกนึกออกปะ เดี๋ยวเราก็เริ่มเก็บ บางคนน่ะดูคลิปดูคลิปบางคือยังไม่รู้เรื่องเลย ยังไม่รู้เรื่องคือแบบยังคิดไปเองแล้วอ่ะคือคลิปบางแต่ละคลิปที่บางทำไปอ่ะ บางทำไป เป็น skill การทำแต่บางจะทำไม่ไม่จบคลิปไงนะวะคือถ้าเป็นคนอื่นก็ทำจบจบจบให้คนดูเข้าใจแต่ของบางไม่ใช่บางเป็นแบบเอาแค่ trick ซิกแต่ละซิกออกมา ให้ดูอย่างเช่นเนี่ยว่าเออยางมันแตกเราสามารถหล่อมันได้แต่คุณจะดูตอนเสร็จไม่คุณสามารถจินตนาการไปก็ได้ ว่ามันเสร็จแล้วก็คือจะเป็นเป็นยังไงไม่จำเป็นต้องมาทำบางทีคนไม่เข้าใจไงผมไม่เข้าใจดูคลิปบางคนที่ดูไม่รู้เรื่องก็ไม่เป็นไรก็อย่าไปสนใจมันแต่คนที่ดูรู้เรื่องก็รู้เรื่องไปคือคนที่ใช้ skill อ่า mindset ในการมองอ่ะคนก็มองออกแต่บางคนมองบอกไม่รู้เรื่องทำคลิปออกมาดูไม่รู้เรื่องอ่ะก็แล้วแต่คุณนะแต่บางคนก็คืออยากจะได้ดั่งใจตัวเองก็คืองาน service ก็อยากจะได้แบบโอ้ต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้ต้องแบบเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์ service มันไม่มีทางที่จะเป็นเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกไม่ได้สีมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วเพราะโรงงานแต่ละโรงงานไม่เหมือนกันเนอะวะโรงงานแต่ละโรงงานไม่เหมือนกันนะบางก็อยากจะ ง่ายๆสไตล์บางเนี่ยเพราะบางไม่ค่อยจะสร้างภาพบางเอาแบบ skill การทำงานจริงๆโอเคนะรู้เรื่องวัยรุ่น ก็ เดี๋ยวเก็บรายละเอียด ขีดเส้นเก็บขอบตอนนี้คือยางมันอยู่แล้วตอนนี้คือ signature มันคือให้ยางมันอยู่ยางกลับมายืดหยุ่นได้เหมือนเดิมนะ คนดูรู้เรื่องก็ดูไปดูไม่รู้เรื่องก็ไม่เป็นไรนะเอาที่คน มี อี คิว ในการดูแค่นั้นเองนะคลิปบังง่ายๆรู้เรื่องวัยรุ่น